สวัสดีค่ะพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้ยายดาวพาพ่อใหญ่ลงทะเลค่ะพี่น้อง มันร้อนแล้วยายดาวพาพ่อใหญ่ลงทะเลค่ะ แล้วก็ เป็นมื้อที่ดีเนาะค่ะเนาะเป็นมื้อที่ดีเพราะว่าเราสิกลับสกลนครกันแล้วจ้า อ่า ยายดาวได้สั่งบักพร้าวอ่อนมาให้พ่อใหญ่ค่ะพี่น้อง แทนที่สิขอบคุณยายดาวแต่พ่อใหญ่ด่ายายดาวค่ะ แล้วก็ หลังจากที่กินบักพร้าวกินหยังแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่เลาลงไปว่ายน้ำบัดนี้ยายดาวก็เลยกินบักพร้าวอ่อนให้มันหมดค่ะ พ่อใหญ่เลาว่า ฉันบ่ได้สั่งมาเธอสั่งมาเฮ็ดหยังเธอสั่งมาแล้วเธอก็กินตั่วว่าซั้นว่า ร้ายยายดาวว่าซั้นสองรอบสามรอบเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ลงไปว่ายน้ำยายดาวก็ นั่งกินบักพร้าวอ่อนอยู่ผู้เดียว จนหมดหน่วยหนึ่งล่ะ บาดนี้หลังจากนั้นยายดาวก็เลย ย่างลงมาเล่นทะเลเนาะค่ะเนาะ ย่างลงมาเล่นน้ำ เพื่อที่ว่า สิเก็บบรรยากาศไปฝากพี่น้องนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ที่บ่มีโอกาสได้มาเที่ยวพัทยานะคะเบิ่งดูค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ค่ะ ยายดาวย่างน้ำลองเบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า ย่างค่ะเบิ่งเบิ่งเรือจอดเต็มหลายสายอยู่อืม ย่างไปเรื่อยๆค่ะ เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่คะ พู้นน่ะค่ะ พู้น พู้นเบิ่งคลื่นเด้อค่ะเบิ่งคลื่น ซัดปั๊วปั๊วอยู่พี่น้องเห็นบ่ซัดปั๊วปั๊วอยู่เอ้ยข้อยสะออนแรง จักหน่อยก็สิไปสกลนครแล้วค่ะบ่ได้เบิ่งแล้วเดะทะเลนี่พี่น้อง จักยามใดดอกจะได้มาเนาะค่ะเนาะ อืมวันข้างหน้าเรามองบ่เห็นค่ะเรามองเห็นแต่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า อืม เอาอกเอาใจพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เพิ่นบอกให้ยายดาวไปถ่ายอยู่ทะเลมาให้เบิ่งแหน่ว่าซั้นค่ะจัดให้ค่ะ พ่อใหญ่ยายดาวอยากกลับบ้านแล้วค่ะ หลังจากที่เฮาไปทะเลมาแล้วนะคะเนาะเฮาก็ลัดอ่าโรเยนการ์เด้นมา <laughs> เฮาแลกหมัดกันค่ะระหว่างพ่อใหญ่กับยายดาวแลกหมัดกันถ่ายรูปค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวถ่ายพ่อใหญ่พ่อใหญ่ถ่ายยายดาวบ่ยอมกันค่ะ ผู้เฒ่าชนแก้วกันค่ะพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อ่าเพราะว่าสิไปสกลนครแล้วอยากเฮ็ดให้พ่อใหญ่เลามีความสุขเนาะค่ะเนาะ เออ นั่งตรงนี้ก็โอ๊ยเบิ่งชมวิวทะเลไปนำค่ะพี่น้องจ๋า เป็นครั้งแรกของยายดาวคือกันค่ะที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องจ๋า อ่าเป็นชายหาดริมทะเลค่ะพี่น้อง อ่า บัดทีนี้ระหว่างดื่มไปนะคะเนาะโทรหาลูกสาวเด้ยายดาวบอกให้โทรหาลูกสาวเพิ่นคุยกันค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นก็คุยกับลูกสาวเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ เว้าง่ายๆว่ามาพาพ่อใหญ่เลาอ่า นั่งเอาบรรยากาศ ก่อนกลับสกลนครเนาะค่ะเนาะอ่า ตอนนี้หลังจากที่เรา กลับจากทะเลแล้วเรียบร้อย ยายดาวก็พาพ่อใหญ่ออกมาข้างนอกค่ะพี่น้องจ๋า เฮามาย่างกันอีกค่ะย่างอย่างเดียวค่ะพี่น้องบึดจ้ำบึดบึดจ้ำบึดอย่างเดียวสองคนพี่น้อง สองพี่น้องสองนามสกุลไปเตลิดเตเลยพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศดีดีค่ะอยู่นี่ ยายดาวอดเอามาให้เบิ่งบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า สิ่งที่อยากที่ยายดาวอยากเฮ็ดมื้อนี้นะคะ ก็ตามใจพ่อใหญ่เลาเนาะค่ะเนาะ อ่า บรรยากาศค่ำคืนนี้ แล้วแต่พ่อใหญ่เลาสิสั่งเนาะค่ะเนาะ เอาได้หมดทุกอย่าง พ่อใหญ่เป็นผู้สั่งการค่ะพี่น้องจ๋า อ่า ตามใจเลาค่ะ ผู้เฒ่าเนาะ เพราะว่าเรากลับเมืองสกลแล้ว ก็บ่รู้ว่ายามใดเราสิมาอีก ยายดาวก็เลย ยกให้พ่อใหญ่เลาตัดสินใจเองค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่เลามักเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่เลามักพัทยาหลายหลาย ยายดาวก็เลยอดตามใจบ่ได้ค่ะ ก็อีกส่วนหนึ่งก็ ยายดาวคิดว่า ถ้าพ่อใหญ่เลามีความสุข ยายดาวก็มีความสุขนำค่ะ ปกติพ่อใหญ่บ่นั่งเดะค่ะ มื้อนั้นนั่งโดนเติบค่ะพี่น้องจ๋า นั่งโดนเติบ พ่อใหญ่มักหลายค่ะ เบิ่งแหน่บรรยากาศค่ะ เอามาฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะเด้อ ยามกลางค่ำกลางคืน <laughs> บ่ว่าแต่พ่อใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวก็มักค่ะ ริมทะเลนั่น บาดนี้ ได้โอกาสเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ว่าพากันนั่งเล่นอยู่ชายทะเลแล้ว พ่อใหญ่ก็พายายดาวลัดซอยอิหยังก็ล่ะ ไดอาน่าอิน แล้วก็ตรงมาซอยบัวขาวเนาะค่ะเนาะ ยายดาวก็หิวข้าวซั้นล่ะพี่น้องบาดนี้ สั่งต้มแซ่บ อืม ตำบักหุ่งพู้นแหล้ว ข้าวเหนียวค่ะ เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งตำบักหุ่ง แซ่บแซ่บพี่น้อง ฝีมือแม่ค้าคนอุดรค่ะ บ่กินบ่แล้วค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ปลาร้าเข้าเส้นเลือดก่อนค่ะ ก่อนนอนค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ยายดาวก็กราบบุญขอบคุณนะคะเด้อพี่น้องจ๋า เว้าก็บ่ถูกเนาะค่ะเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ยายดาวก็กราบขอบพระคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนหลายๆค่ะยายดาวกับพ่อใหญ่ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า